สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ @News Connect ครับ Connect ทุก News ในโลกออนไลน์ครับ
รับชมรายการได้นะครับ ทางช่องทางใหม่ของ Truelife TV นะครับที่ True Vision ช่อง 69 ครับ และ True Life Preview นะครับรวมไปถึงคุณผู้ชมนะครับที่
ครับ
Packet Knowledge นะครับสามารถชมได้ที่ช่อง 42 ครับ
ครับผมรับชมรายการติดตามข่าวสารครับ คลิก news.truelife.com ครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็สโลแกนนะครับ Truelife TV where social meet lifestyle นั่นเองนะครับ
ครับใครที่มี Smartphone ครับ สามารถดาวน์โหลด Application HTV นะครับมารับชมพวกเราได้เลย
และอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะฮะที่เล่นออนไลน์กับเราเนี่ยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Twitter นะครับสามารถติดตามรายการมาเป็นเพื่อนกันได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับ ครับก่อนเข้าช่วงแรกนะครับ วันนี้เรามีของรางวัลมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ครับผม
เป็นหนังสือ 3 เล่มนะครับ ซึ่งหนังสือนี้นะฮะมาจากเพจใน Facebook นั่นเองนะฮะที่มีคนกดไลค์มากกว่า 100,000 คน
โห
นะครับมี 3 เล่มด้วยกันคือซิลบิลพูดไม่ออกแค่อยากบอกรักและ Blood Group in Thai นะครับ
ครับผม
กติกาเป็นไงครับพี่เนครับ
อ่ะฮะ และกติกาของเรานะครับก็ง่ายๆเลยครับคุณลองโพสต์นะครับคำคมที่คิดว่าเจ๋งที่สุดโดนที่สุดเข้ามานะครับ3คนนะครับหรือว่า3ความคิดเห็นนะครับก็จะรับรางวัลของเราไปนั่นเองนะครับผมนะฮะส่งมาที่
ครับ
Facebook ของเรานะครับที่ www.facebook.com นะครับ /newsconnect ขอไปครับ @newstruelifetv นะครับก็จะขึ้นช่องทางให้ดูด้วยนะครับคำคมไหนที่มีคนไลค์เยอะที่สุด 3ลำดับก็รับไปเลยนะครับ3เล่มครับ
ครับ ครับสำหรับใครที่พลาดหวัง
ครับผม
ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหนังสือนี้นะครับมาจากสำนักพิมพ์ True Life และคนที่พลาดหวังไปก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ตาม C1 B2S 9 In ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยครับ
ครับผมนะฮะช่วงแรกเราดีกว่าครับกับช่วง Time Line นั่นเองนะครับวันนี้ข่าวแรกของเราอิงกระแสละครการดังหน่อยแล้วกันนะฮะ
ครับ นะฮะละครเรื่องนี้ดังพลุแตกมาก
ครับผม
นะครับคุณชายทั้ง 5แหมแล้วตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทั้ง5คนเนี่ยนะครับกลายเป็นชื่อยอดฮิตไปแล้ว
อ่าฮะ ครับผม อ่าฮะ และกระแสละครนะครับสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับทั้ง5ตอนเนี่ยนะครับก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายที่กำลังจะมีลูกเนี่ยนะครับแห่กันไปตั้งชื่อตามคุณชายทั้ง5เลยนั่นเองนะครับ
ครับ ถูกต้องครับโดยเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวครับรายงานนะครับจากข้อมูลทะเบียนราษฎรนะครับพบว่ามีประชาชนครับนำชื่อพระเอกของละครเนี่ยนะฮะทั้ง 5 คนเนี่ยนะครับมาตั้งชื่อในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมากว่า 1,000 คนครับ
โอ้โห
อันดับหนึ่งครับพี่เนครับ
ครับอันดับหนึ่ง
ตอนที่กำลังฮิตนี้เลย
อ่าฮะ
กำลังจะจบด้วย
ใช่ครับผมเนี่ยคุณชายรัชชานนท์นั่นเองนะครับซึ่งมียอดนะครับไปตั้งชื่อเด็กเกิดใหม่นะครับกว่า664คนแต่ทั้งหมดน่าจะเป็นผู้ชายทั้งหมดไหม
ครับ ผมไม่มี เด็กหญิงพุฒิภัทรคงไม่เข้าเท่าไหร่
อะไรอย่างงี้อันดับที่ 2 ครับ
ครับผมแน่นอนครับ รัชชานนท์ไปแล้วต้องเป็นคุณชายหมอนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
พุฒิภัทรครับ 412 คนครับ
ครับผมและอันดับที่ 3 นะครับก็คุณชายธราธรนั่นเองนะครับจำนวน
ครับ
142 คนครับ
ครับอันดับที่ 4 ครับคุณชายปวรุษนะครับ 112 คน
และอันดับที่ 5 นะครับตอนสุดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองนะครับนั่นคือรณพีนะครับจำนวน
ครับ
26 คนด้วยกันครับ
แต่ผมเชื่อว่าชื่อรณพีเนี่ยน่าจะกำลังมาเพราะว่าละครยังไม่ออน
อ่าฮะ ใช่ครับผม
คนเลยยังไม่เอาไปตั้ง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ยังนอกจากนี้นะครับชื่อวังจุฑาเทพเขาเนี่ย
<laughs>
ยังมีคนไปตั้งนะครับเป็นเด็กชายจุฑาเทพอีกจำนวน
อ่าฮะ อือฮึ
30 คนด้วยครับ
โอ้โห คือรวมความหล่อของทั้ง 5 ไว้เลยในวังนี้นะคือ
เลือกไม่ถูกไงไม่รู้จะเอาชื่อไหนดีก็จุฑาเทพเลยแล้วกัน
ใช่ไหม จุฑาเทพไปเลย
เหมาเลย
แต่อีกหน่อยเมื่อ10สัก10 ปี 20 ปีผ่านไปสวัสดีครับผมชื่อนายจุฑาเทพครับ
ไอ้ยะ แค่ชื่อก็หล่อกินขาดแล้วนะฮะ
ใช่ไหม
ครับผม
นะครับผมนะครับข่าวที่2ของเราดีกว่านะครับเป็นข่าวดีๆเกี่ยวกับประเพณีของไทยนะครับที่ติดอันดับประเพณียอดฮิตระดับโลกเลยนะครับ
ครับ นะครับต้องบอกว่าจริงๆบ้านเราก็มีประเพณีที่น่าสนใจเยอะ
อ่าฮะ ครับผม
นะครับแต่ว่าวันนี้ครับที่เราเอามาฝากกันเป็นเรื่องของเทศกาลลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัยครับ
ครับผม
ติดอันดับ1ใน 10 สิ่งสุดยอดเทศกาลของโลกครับผมนะครับเป็นจากเว็บไซต์
อือฮึ
Sky Scanner นะครับเขาได้รายงานนะครับว่าเทศกาลที่เต็มไปด้วยสีสันน่าตื่นตาตื่นใจในหัวข้อ 10 of the world's most amazing festivals นะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยเฮ้ยฉันอยากไปเยือนประเทศนี้ประเทศนี้มีเทศกาลอะไรน่าสนใจบ้าง
อือฮึ ครับผม
นะครับปรากฏว่าเทศกาลลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟของสุโขทัยเนี่ย
อือหือ
ติดเป็นอันดับที่ 2 นะครับ
โอ้โหนะครับเรียกว่าก็น่าชื่นชมครับแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายประเพณีเลยนะครับและเทศกาลแรกครับเห็นภาพกันแล้วนะครับเป็นเทศกาลบอลลูนนะครับผมนะ
ครับ
International Balloon Fiesta นะครับที่นิวเม็กซิโกนั่นเองนะครับสหรัฐอเมริกาครับซึ่งเขาก็จะจัดทุกๆปี 5-13 ตุลาคมนะครับ
ครับผมอันดับที่ 2 พูดไปแล้วนะครับบ้านเรานี่เองเทศกาลลอยกระทงครับนี่นะสวยงามมากที่จังหวัดสุโขทัยเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งไม่ใช่แต่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับเทศกาลนี้ยังมีบางส่วนของประเทศลาวแล้วก็พม่าด้วยครับผม
อืม อือฮึ ครับผม ครับผมนะซึ่งจริงๆภาษาชาวบ้านเลยเขาก็จะเรียกกันว่าลอยกระทงสายนั่นเองเพราะว่าเผาเทียนเล่นไฟเขาก็จะไปเป็นสายตามแม่น้ำสวยงามมากแล้วก็จัดยิ่งใหญ่กันเป็นเดือนๆเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ
อ๋อ ครับผม
อันดับที่3ครับเป็นเทศกาลคาร์นิวัลนะครับที่เมืองริโอเดจาเนโรนะครับสหพันธรัฐนะฮะสาธารณรัฐบราซิลนั่นเองนะครับจัดขึ้นทุกปีเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ครับ ครับลำดับที่ 4 ครับเทศกาล Oktoberfest นะครับที่มิวนิกครับเยอรมนี
และอันดับที่5นะครับเทศกาล Las Fallas นะครับที่เมืองวาเลนเซียครับราชอาณาจักรสเปนนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับ
ครับ ครับลำดับที่ 6 ครับเทศกาลช้างครับ <laughs> สั้นๆแค่นี้เลยครับที่ประเทศอินเดียครับทุกวันที่ 16 มีนาคมของทุกปีครับ
ครับผมและข้อที่7นะครับหรือว่าอันดับที่7ครับเทศกาลโคมลอยเมืองผิงซีนะครับผมนะฮะใกล้กับเมืองไทเปไต้หวันนะครับจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ครับ ครับผมลำดับที่ 8 ครับในรูปนี้ลำดับที่เท่าไหร่ครับเนี่ย 7 นะฮะ
อือฮึ
ลำดับที่ 8 ครับเทศกาลอูฐเมืองพุชกาครับที่ประเทศอินเดียนะครับวันที่
ครับผม
6 กับ 7 พฤศจิกายนของทุกปีครับ
และอันดับที่ 9 นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามีใครจะอยากไปหรือเปล่านะครับ Days of the Dead นะครับ ในสหรัฐเม็กซิโกนั่นเองนะครับผมนะฮะ ในวันที่ 1 และ 2 พฤศจิกายนนะครับ
อันนี้นะฮะตามรูปเลย
โอ้โห Day of the Dead นะฮะ
นะครับ และลำดับที่ 10 ครับเทศกาลน้ำแข็งเมืองฮาร์บินครับที่ประเทศจีนนี่ครับยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากนะครับทุกเดือนธันวาคมนะครับจนถึงเดือนมกราคมของทุกปีนั่นเอง
โอ้โห เทศกาลนี้อยากไปมากๆเลยครับ ตั้งปักธงไว้เหมือนกันนะ
คนไทยน่าจะชอบนะเพราะว่าหนาวๆเย็นๆไงบ้านเราไม่ค่อยเจอ
บ้านเราไม่มี แทบจะไม่มีเลยหิมะหรือว่าน้ำแข็งเนี่ยนะครับ ต้องไปที่ฮาร์บินนะฮะ
ครับ
หรือว่าจะไปที่ญี่ปุ่นนะครับผมนะฮะ
นะฮะ
ครับผม
ข่าวต่อไปดีกว่าครับหลังจากที่เป็นเรื่องสวยๆงามๆเทศกาลแล้วเนี่ยเรามาเตือนกันบ้างดีกว่า
ครับผม
นะครับเกี่ยวกับคุณผู้หญิง
ครับ
นะเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าไวรัสมะเร็งปากมดลูกที่
อือฮึ ครับผม
น่ากลัวเนี่ยคือผู้ชายคงไม่เกิด
อ่าฮะ ครับ
ไม่มีมดลูกให้เกิดนะฮะแต่คุณผู้หญิงเนี่ยสามารถพบได้ทั้งห้องน้ำลิฟต์บันไดสาธารณะเนี่ยเขาบอกไม่มีเชื้ออยู่
อ่าฮะ ครับผมคือเชื้อนี้นะครับเป็นมะเร็งที่คุณผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับมักจะกลัวนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า
ครับ
HPV นั่นเองนะครับซึ่งเชื้อนี้นะครับตอนนี้เขาไปสำรวจตรวจนะครับตามพื้นที่สาธารณะต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดเลื่อนเองนะครับห้องน้ำเองที่ต่างๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไปพบเชื้อเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นซึ่งมากเป็นพิเศษเลยในสถานบันเทิงครับ
ครับ ครับ นะฮะซึ่งเขาบอกว่าเชื้อพวกนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก 4 ตัวอย่างคือสายพันธุ์
ครับผม
6 11 16 และ 18 ครับอย่างที่พี่เนบอก
ครับผม
คือสถานบันเทิงเนี่ยคนส่วนมากที่เข้าไปก็คือวัยรุ่น
อ่าฮะ ครับผม
นะครับหรือว่าวัยผู้ใหญ่ที่เพิ่งจะเริ่มทำงานนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหคุณผู้หญิงเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็ชอบใส่กันสั้นๆด้วยนะ
อือฮึ ครับผม
บางทีไปจับนู่นนั่นนี่จับแก้วบ้างไปเข้าห้องน้ำบ้างไม่ได้ล้างมือบ้าง
อือฮึ ครับ
ติดเชื้อไปแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าเชื้อเหล่านี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เข้าถึงช่องคลอดโดยตรงนะคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดเป็นหูดขึ้นมานะฮะแล้วพอหูดติดเชื้อมันก็ทำให้เป็นลุกลามนะฮะกลายเป็นเชื้อ HPV ได้นั่นเองนะครับสถานที่อื่นๆที่เขาระบุมานะครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่มตรวจนะครับบริเวณราวบันไดเลื่อนนะครับปุ่มกดลิฟต์นี่โอ้โหใช้กันเป็นประจำเลยนะฮะลูกบิดประตูห้องน้ำก๊อกน้ำที่อ่างล้างมือนะครับก้านกดชักโครกนะครับที่รองนั่งในห้องน้ำตามที่สาธารณะคือพูดง่ายๆที่ไหนที่มีมือเราไปสัมผัส
<laughs> อ๋อ อ๋อ ครับ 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 ถูกต้อง
ก็มักจะมีเชื้อเหล่านี้เนี่ยแฝงอยู่นะครับ
แล้วบางคนเวลาไปโดนมาแล้วเนี่ยก็เอามาเล่น
อือฮึ
iPhone เล่นแท็บเล็ตกันต่อนะฮะคราวนี้ก็ไปกันใหญ่เลยฮะ
อ่าฮะ อ่า ใช่ไหมหรือบางทีกำลังกดชักโครกอยู่ต้องมาล้างอวัยวะหลังจากเสร็จกิจแล้วอะไรอย่างงี้
ล้างอวัยวะครับ
นะฮะมันก็อาจจะเป็นเชื้อได้ไงก็คุณผู้หญิงนะครับจริงๆผู้หญิงหลายคนเนี่ยที่รักสะอาดเขาจะพกทิชชู่เปียกไว้นะ เพราะว่าในทิชชู่เปียกก็จะมีแอลกอฮอล์ในการทำความสะอาดได้ทันทีเลย
อ๋อ
ก็ถือเป็นวิธีหนึ่งที่ดีนะ
นะครับก็ ป้องกันไว้ก่อน
อืมครับผม
นะครับดีกว่าเกิดโรคขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
ครับข่าวต่อไปอันนี้เป็นข่าวที่ต้องบอกว่าทันสถานการณ์มากเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีคุณผู้หญิง
อ่าฮะ
น้องคนหนึ่งน่าสงสารมากนะฮะ
อืม
คือโดนโจรเนี่ยบุกเข้าไปในรถ
อ่าฮะ
แล้วก็โอ้โหชิงทรัพย์เขาไม่ยอมเขาก็โดนปาดคอเลย
อ่าฮะ ด้วยความที่เขาบอกว่าเธอเป็นพริตตี้เองเหมือนกันนะครับก็อยู่ในวงการพอจะรู้จักกันบ้างเหมือนกันนะฮะแล้วก็เธอคนนี้นะครับต้องบอกว่าจริงๆคุณผู้หญิงหลายคนนะครับถ้าหากว่าเกิดเหตุขึ้นจริงๆเนี่ยนะออฟ
ครับ ครับ
ไม่ควรจะขัดขืนนะ
ยอมดีกว่า
เพราะหลายต่อหลายครั้งนะครับการขัดขืนนำพามาซึ่งการสูญเสียชีวิตนะครับ
คือยอมเสียทรัพย์สินไปดีกว่า
อืม อ่ะ
นะครับ
ครับผม
ข่าวนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสาวๆเนี่ยนะครับชอบก้มอัพ
อืม ครับผม อือหือ
Facebook แชทไลน์ Twitter
อ่าฮะ
เดินห้างเนี่ยโดนนะฮะโดนตกเป็นเหยื่อของพวกอาชญากรพวกนี้เลยนะครับ
ครับ อือหือ ใช่ครับ ก็เลยมีหญิงสาวท่านหนึ่งครับ ซึ่งหลายท่านรู้จักดีนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าหมอแอร์นะครับ
ครับ
หรือว่าพันตำรวจโทแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลนะครับ ท่านเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติและจิตแพทย์นะครับ
ครับ
โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก็กล่าวถึงปัจจัยเสี่ยงเลยนะครับ
ครับ
ที่คนร้ายเนี่ยนะครับ มักจะเลือกผู้หญิงและเลือกก่อเหตุนะครับในห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับ ว่ามี 4 ข้อหลักๆ ดังนี้เลยครับ
ครับปัจจัยที่1นะครับคือผู้หญิงประมาทนั่นเอง
อืม
ก้มหน้าก้มตากดเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายแหล่นะครับคือยุคนี้เนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าก้มหน้าก้มตากันตลอดเวลาเลยนะครับไม่ได้ระวังตัวไง
ครับผม อ่าฮะ อือฮึ ครับผม
บางทีมือนึงหิ้วถุง
อือฮึ
อีกมือนึงกดนะฮะคนร้ายมานี่หมดเลยครับไม่รู้จะเอาอะไรช่วยละเพราะว่ามือเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มีของอีกมือนึงก็โทรศัพท์นะครับแล้วก็เขาบอกว่าที่พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยคนร้ายก็เลยเข้าถึงตัวได้เร็ว
อืม อือฮึ อ่าฮะ ใช่
จี้ได้โดยง่าย
อะฮะแทนที่ควรจะมองสำรวจพื้นที่รอบข้างนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าอาจจะเกิดเปลี่ยวอยู่มัวแต่เล่นนะครับไม่เห็นคนร้ายนะครับหรือเข้าไปในรถไม่รีบล็อกรถนะฮะเผลอชะล่าใจ
ครับผม ใช่ ถูกต้อง ทางที่ดีคือล็อกรถก่อนแล้วค่อย
อืม
เก็บ
จะอะไรก็ว่าไป
ค่อย ถูกต้อง
นะครับผมนะฮะดังนั้นก็ฝากคุณผู้หญิงครับข้อที่2ครับเขาบอกว่า
ครับ
คนร้ายเนี่ยนะครับมักจะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงผมยาวซะส่วนใหญ่นะครับจากผลสำรวจ 84% ด้วยกันนะฮะเขาบอกว่าผู้หญิงผมยาวเนี่ยนะครับสามารถกระชากผมเธอได้ไงหรือว่าจับเป็นตัวประกันได้ง่ายกว่าผมสั้นไง
ครับ
บางทีผมสั้นจะจับผมแล้วมันก็ไปแล้ว
ไม่งั้นต้องใช้แชมพูที่แบบ
อ่ะฮะ
คุณภาพดีนะสะบัด
ครับ ใช่ไหม
เฮ้ยลื่นจับไม่อยู่
จับ จับทีสลวยแล้วเลื่อนเลย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เกรียน
<laughs> อ่าครับผม
นะปัจจัยที่3ครับ
ครับ
คุณผู้หญิงที่แต่งตัวล่อแหลม
อือหือ
เขาบอกเป็นแรงกระตุ้นนะครับนอกจากจะกระตุ้นจะให้จี้ชิงทรัพย์แล้วเนี่ย
ครับ
คนร้ายอาจจะเกิดอารมณ์ทางเพศนะฮะแล้วก็ตัดสินใจที่แบบว่าขณะก้าวขึ้นบันไดไง
อือหือ อือหือ
อ้าโอ้วอโพครับ
อืม
จี้เลยจ้าบางทีจี้ฆ่าข่มขืนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นอย่างดี
อือหือ อือหือ ครับผมนะฮะอันดับที่4ครับคุณผู้หญิงคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีเฟอร์นิเจอร์เยอะเหลือเกินนะครับในร่างกาย
ครับ คือมีโซฟาอยู่บนตัวเหรอฮะ
ถูกต้องไม่ใช่ครับนะฮะ
อ๋อ
มีเครื่องประดับเยอะครับอาจจะเป็นเครื่องประดับที่มีมูลค่านะครับดึงดูดตานะฮะไม่ว่าจะเป็นสร้อยเอยแหวนเอยสร้อยคอทองคำเอยโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับอันสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับเขาก็มีฝากทริคไว้เหมือนกันนะครับว่าเวลาคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับควรจะจอดรถอย่างไรนั่นเองนะครับผมนะฮะ
อ๋อ ครับ คือเขาบอกว่า
อือฮึ
บางคนขี้เกียจไง
อืม
รู้สึกถอยเข้ามันยาก
อ่าฮะ
เวลาไปจอดรถเนี่ยเห็นที่ว่างก็เอาหน้าเข้าไปเลยแต่เขาบอกว่าการจอดรถที่ดี
อือฮึ อืม
ที่จะเป็นการป้องกันจากคนร้ายนะครับควรจะถอยเข้า
อ่าฮะ อืม
นะครับเพราะว่าเวลาเราเอาหน้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยเวลาเราเดินไปที่รถใช่ไหมสมมติว่านี่เป็นช่อง
ครับ อ่าฮะ
เดินไปที่รถปุ๊บไขกุญแจมีคนมาข้างหลังนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาหน้าเข้าเราก็ต้องหันออกถูกไหมครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ถูกต้องอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเอา ถอยตูดเข้าดีกว่า
ครับผม
นะฮะ
นะฮะรวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้หญิงมักจะมีอยู่ในตัวแล้วนะครับนั่นคือวาทศิลป์ของตัวเองนะครับดังนั้นเวลาที่เกิดเหตุอะไรก็ตามเนี่ยนะครับอะไรที่มันไม่คุ้มเสียอย่างเช่นการขัดขืนเนี่ยนะครับอาจจะต้องปล่อยยอมไปก่อนนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ยอมในที่นี้ยอมเพื่อที่หากว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้ตามจับคนร้ายนั้นออกมาลงโทษได้ไงแทนที่แบบว่าเราขัดขืนและสูญเสียชีวิตไปแล้วสุดท้ายก็เกิดเรื่องใหญ่ที่ขึ้นมานี่เองนะครับผมนะฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็
จริงๆอือฮึ
เขาบอกว่านอกจากคุณผู้หญิงแล้วเนี่ยในส่วนของห้างสรรพสินค้าเอง
อืม ครับผม
ต้องมีการเรียกว่ามีกระบวนการมีมาตรการในการป้องกันด้วยไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด
อือฮึ อ่าฮะ
แสงสว่างในที่จอดรถบางที่เนี่ยโอ้โหผมเห็นคือประหยัดไฟไงไม่รู้จะรีบปิดไปไหนนะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ อืม
รีบปิดไฟเร็วมากแล้วก็ที่จอดรถมืดมาก
อ่าฮะ
นะฮะบางคนเนี่ยดูหนังรอบดึกออกมานี่น่ากลัวนะครับ
โอ้โหขนาดเคยมีที่หนึ่งครับออฟครับเข้าไปกลางวันเลยนะฮะต้องเปิดไฟส่องหาที่จอดรถครับขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับจริงๆมียามอยู่แล้วนะฮะจอดรถก็เก็บตังค์อยู่แล้วก็นะฮะ
ครับ <laughs> ครับ ช่วยมาดูแลเราหน่อย
ถูกต้องมีส่วนในการรับผิดชอบนิดหนึ่งนะฮะดูแลชีวิตจนเขาออกจากห้างคุณไปแล้วน่าจะดีนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับผมนะฮะก็วันนี้ก็เป็นช่วงแรกของรายการนะครับช่วง
อืมครับผม
Time Slide กับข่าวที่มาฝากกันแต่ว่าช่วงหน้าครับใครที่รู้สึกว่าโอ้ชั้นบ้านฉันนี่ขยะเยอะเหลือเกินไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับวันนี้เราจะมีเจ้าของเพจที่เกี่ยวกับการรีไซเคิลขยะที่ไม่เหมือนใครมาพูดคุยกันตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
อือฮึ